ก็เรื่องสะพานนี่ก็ได้พูดได้ถกกันมายาวนาน แล้วก็ประโยชน์เราก็พูดกันมามาก แต่เดียวกันก็มีคนคัดค้านเรื่องการว่าปัญหาจราจรหรือปัญหาอะไรที่จะเกิดขึ้น ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า เป็นคำแย้งที่มีเหตุผลนะครับ ผมยอมรับในความคิด แต่ผมก็จะชี้แจง ให้ฟังว่าข้อที่หนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะชี้แจงว่าเราบริหารยังไง คือผมเคยพูดแล้วว่าการปัญหาจรต้องใช้วิธีบริหาร ใช้การ management ใช้การ operating ยังไงที่เหมาะสม ทีนี้ก่อนจะไปพูดตอนนั้นเรามาดูว่าหนึ่ง หนึ่งเราดูประเทศจีนใหญ่หรือเล็กครับ และเกาะฮ่องกงเล็กหรือใหญ่ สเกลของฮ่องกงกับประเทศจีนนี่ เทียบเท่าประเทศไทยสมุยไหมครับ นะครับ เอาอย่างนี้ และเมืองจีนเขาบริหารอย่างไร เขาให้รถบรรทุกวิ่งอย่างเดียวหรือให้คนหรือยังไง ผมเองก็ไม่เคยไป ก็น่าจะส่งคนไปศึกษากัน เราก็ได้ทราบว่าจีนเวลาเขาคิดมาทำฮ่องกงเขาก็ไม่คิดกันกันง่ายๆก็ต้องคิดทุกแง่ทุกมุมเช่นกันนะครับ ก็ข้อที่หนึ่งไปดูข้อที่สองปีนัง เราไปดูปีนัง ปีนังสองสะพานสะพานหนึ่งสิบแปดสะพานหนึ่งยี่สิบสามกิโลเมตร ผมก็ไปดูมาแล้วนะครับ พอพูดอย่างนี้ก็มาเถียงว่าปีนังเราใหญ่กว่าเกาะสมุยก็อีกอ้าวก็ว่ากันไปไม่จบนะครับ ก็รับฟัง และข้อที่สามอ้างระยะ <coughs> ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ผมถามว่าภูเก็ตมันก็สร้างมานานนะ พอพูดอย่างนี้ก็เถียงว่าภูเก็ตระยะมันสั้น สั้นหรือยาว มันก็ไม่เท่า มันก็ไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่หรอกครับ สมมุติว่า ขณะนี้ปัญหาจราจรในภูเก็ตติดไหมติด แต่มันติดเพราะความเจริญของภูเก็ต เมื่อเมืองมันไปถึงขั้นหนึ่ง มันก็ต้องมีความติด แต่ถามว่าการติดนั้นมันเกี่ยวกับพระสะพานไหม ถ้าเราว่าเกี่ยวกับพระสะพานข้ามภูเก็ต ถ้าสมมติว่าเราไม่มีสะพานไปภูเก็ต อะไรจะเกิดขึ้นกับภูเก็ตครับ ซัพพลายเออร์อาหาร food chain ต่างๆนี่เอาไปจากไหน แพงเท่าไหร่ก่อสร้างยังไง คนงานยังไง นะครับ ลองคำนึงชั่งหนักๆทั้งสองอย่างเกาะลันตาก็เช่นกัน นี่ก็ทำเป็นสะพานดีหรือไม่ดี ก็เราไปถามปัญหาดูนะครับ และก็อีกหลายเมืองอย่างเช่นญี่ปุ่น เกาะในญี่ปุ่นหลายเกาะนะครับ เดิมก็ต่อต้านอย่างนี้แหละ แต่ทุกวันนี้พอมีสะพานเชื่อมพออะไรเชื่อม ก็ได้รับการเอ่อเขาเรียกอะไร ได้รับความเจริญ ได้รับความสะดวกขึ้นสบาย อะไรต่างๆ นานานี่ มหาศาลญี่ปุ่นนี่เยอะมาก เพราะมันเป็นเกาะนะครับ ทีนี้ที่ถามว่า รถมาก มันจะเป็นปัญหาจริงครับ แต่ในการสร้างนี่ผมก็บอกแล้วว่ามันจะต้องมีงบส่วนหนึ่งที่เป็นงบเมื่อมาพัฒนาถนน เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราทำอย่างนี้นะครับ เราก็จะแก้ปัญหาได้ และก็จะเล่าคร่าวๆนะครับว่าแก้ปัญหาอย่างไง ว่าเราแก้ปัญหาการจัดการเอาตอนนี้เรามา zoom in เข้าไปในที่ว่าการจัดการ ข้อที่หนึ่งนะครับ ผมเสนอหนึ่ง เราทำบัตร resident บัตร resident คือบัตรคนที่ มีพื้นที่มีทะเบียนบ้านในบริเวณปลายทางของสะพานคือเกาะสมุยและอำเภอขนอม ทั้งสองอำเภอนี้นะครับ คนที่มีทะเบียนเช่น สาม ปีขึ้นไป และท่านมีรถกี่คันก็ไปขึ้นทะเบียนให้หมดเป็น resident ภาษาอังกฤษเรียกว่า resident ทั้งสองข้าง หรือรถที่ขนส่งสินค้า ขนส่งอะไรเช่นโลตัส รถหินดินทรายรถอะไรก็ได้ ที่ทำการค้าในนี้ท่านไปต้องไปขึ้นทะเบียน เป็น resident resident ก็แยกประเภทไปเป็นรถเก๋งรถบรรทุกรถส่งของอะไรต่างๆ รถ resident นี่นะครับเป็นรถที่ราคาปกติเข้าออกได้ตลอด ส่วนรถอีกประเภทหนึ่งเนี่ยคือรถ non resident คือรถที่ไม่เกี่ยวกับปลายทางสะพานทั้งสองข้าง รถนี้ค่าสะพานเนี่ยมันจะแพงกว่ารถ resident และจะแพงไปอีกเมื่อวันถึงนักขัตฤกษ์เพราะวันนักขัตฤกษ์คนมามากคนจากกรุงเทพคนจากชุมพรคนจากอะไรขอนแก่นจะข้ามมาสมุย แน่นอนครับ รถนี้เป็นรถ non resident ราคาต้องแพง และแพงไปอีกในวันนักขัตฤกษ์ อ่าเราก็ดูจังหวะ นะครับโดยเฉพาะระยะเสร็จใหม่ๆระยะเฮอนี่โอ้โหคนเต็มเลยมันมีปัญหาแน่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีมาตรการตัวนี้รถปกติก็เข้าไปรถตัวโน้น หนึ่งคุณต้องออกแบบดีไซน์ที่ปลายสะพาน ต้องออกแบบถมทะเลเข้าไปเพื่อให้มีที่จอดรถเพื่อรอข้ามสำหรับรถ non resident นะครับ ส่วน resident เข้าไปปกติก็ไม่กระทบกับคนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นรถ resident ก็ต้องมารอ แล้วมารอแล้วก็ราคาแพงเพราะฉะนั้นมันก็จะบีบไปเองว่าคุณจอดรถตรงนั้นนะ ส่วนรถเมล์รถอะไรต่างๆก็เป็น resident ประเภทหนึ่ง ก็อนุมัติอาจจะไม่คิดค่าผ่านด้วยซ้ำไปเพื่อไปรับคนด้านนี้ด้านฝั่งสมมติว่าฝั่งดอนสักหรือฝั่งขนอม สมมติมันก็ใกล้ๆกันตรงไหนผมก็ยังไม่ทราบ ถ้ารับจากนี้มาคุณไม่ใช้รถข้ามมาคุณจอดตรงนั้นก็ถือว่าคุณข้ามมาค่ารถไม่เสียสะพานตรงนั้นค่าผ่านอะไรต่างๆไม่เสียคุณก็มาใช้รถท้องถิ่นและก็เที่ยวในสมุยนะครับซึ่งตอนนั้นก็จะพัฒนาเป็นรถเมล์รถแท็กซี่ซึ่งจะต้อง control นะครับไม่ให้เยอะเกินไป นี่คือวิธีแก้ นะครับและถ้าดูสถานการณ์หน้างาน ถ้าสมมุติว่า ระยะนั้นมันยังแน่นกันอีกออมาก เราก็ปรับว่าในวันนักฤกษ์สมมติว่าหยุดสิบวันหยุดเจ็ดวันจากวันนั้นถึงวันนั้นเราบอกเลยนะถ้าคุณเข้ามาเกาะสมุยนอกจากแพงแล้ว ยังมี คิดเป็นชั่วโมงเหมือนในห้าง ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ ก็ตั้งอัตราไปรายละเอียดก็ไปว่ากัน หน้างาน นี่เฉพาะรถ non resident คือรถที่อยู่ต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นคุณควรกวากรถไว้ทางโน้น นะครับยิ่งถ้าไปเสริมนโยบายเรื่องการขี่จักรยานการอะไรต่างๆตามที่แนวที่ผมพูดนะครับซึ่งเป็นงบที่ต้องรวมมาต่อเนื่องเลย นะครับเป็น turnkey ไปเลย ก็จะทำให้ เบรกรถต่างๆที่ไม่มาเพราะฉะนั้นดีไซน์ผมทำไมดีไซน์ใต้สะพานล่ะเพราะใต้สะพานจะเป็นจุดสนใจ จะเป็นตัวเบรกรถไม่ให้ข้ามสมุยมาก็บ้าเกินไป เพราะฉะนั้นวิธีคิดไม่ใช่ว่าแต่ข้ามเพราะฉะนั้นถ้าทำได้หนึ่งดีไซน์หัวสะพานต้องมีที่จอดถ้ากลางสะพานเพิ่มแบบของผมนั่นมันก็ยิ่งดี มันก็เพิ่มและสะพานนี้จะเป็นประติมากรรม ประติมากรรมงานแสดงมีอควาเรียมมีหอประชุมมีอะไรต่างๆคุณคิดดูสิครับหนึ่งเดียวในโลก อย่าถามว่าทำไม่ได้ครับเรื่องเล็กเราวิศวกรน่ะ พวกจีนพวกนี้เขาทำได้ทั้งหมด และทำไมจีนไม่ทำคำถามอีกมาตอบผมจีนไม่ทำสิ่งแวดล้อมอุปสรรคไม่เหมือนกัน จีนแผ่นดินไต้ฝุ่นนะ ระยะทางไกลนะ ระยะทางมันไกล และก็อย่างเช่นไหหลำตอนนี้เขาทำเป็นอุโมงค์เพราะระยะทางมันไกล ทุนเขามาก ไต้ฝุ่นมาน้ำลึกลึกเป็นร้อยเมตรของเราลึกสามสิบสี่สิบเมตร มันคนละเรื่องกันแต่เป็นเพียงข้อเสนอ ว่าสมมติว่าเราจอดทางโน้นอ่ะ ก็ค่าจอดก็เป็นเรื่องการบริหารค่าจอดอะไรก็ว่ากันไป แต่สมมติว่าค่ามาค่าไปรับอ่ะรถไปรับ ในกรณีอย่างนี้อาจจะพิจารณาว่าเพื่อไม่ให้เป็นค่าใช้จ่ายที่แพงเราก็ไม่ต้องไปกินค่ารถผ่านแต่ค่าโดยสารรถแท็กซี่ก็ต้องจ่ายตามปกติส่วนเกณฑ์ยังไงก็ว่ากันไปมิเตอร์ติดจริงไม่ติดจริงก็ไปว่ากันนะอันนั้นไม่เกี่ยวเช่นตกลงไปเฉยเท่าไหร่ตกลงไม่เท่าไหร่หรือจะพักพักโรงแรมนี้อ่าสมมติว่าจะมาพักโรงแรมนี้ก็โทรไปยังโรงแรมและโรงแรมมารับข้ามไปรับฝั่งโน้น โรงแรมโรงแรมนี้เป็น resident ค่ะเพราะฉะนั้นขับไปรับไม่ต้องเสียตังค์ ถือเป็นรถบริการสำหรับคนภายนอก แต่ถ้าขับเองข้ามมานี่โดนชาร์จนะ มันแพงไงเข้าใจไหม ถ้าวันปกติก็แพงกว่า resident ถ้าวันนักขัตฤกษ์แพงขึ้นไปอีก และถ้าหนาแน่นมากขึ้นกับหน้างานนะ โดนชาร์จเป็นชั่วโมง เข้าใจไหมครับรถเข้าก็ต้องมีรถออก ตัวต่างก็คือรอระบาย นะครับเพราะฉะนั้นรถข้ามมากี่คันยี่สิบคันมันก็ต้องออก ถ้าล้นจริงถึงขนาดว่ามันเกิดอะไรก็หยุดสิบวันอย่างเงี้ยคนมันล้นมันอะไรเงี้ย เอาละมันแน่นไหมคิดชั่วโมงมันก็ยังแน่น เข้าออกห้าคันเข้าห้าคันออกห้าคันเข้าห้าคัน เข้าไปยกเว้น คุณไปทางเฟอร์รี่ อยากถูกต้องไปเฟอร์รี่นะและผมจริงๆไม่อยากให้ว่า ทั้ง resident อะไรเนี่ยถูกกว่าเฟอร์รี่อยากให้แพงกว่าและเฟอร์รี่เขาก็อยู่ไปใครอยากถูก ไปแค่หนึ่งชั่วโมงคุณก็ไปเฟอร์รี่ ถูกต้องไหมเราไปไวนี่ครับมันก็ต้องจ่ายแพง อย่างนี้มันจะเป็นความเขาเรียกว่าเป็นธรรมทุกฝ่ายแล้วก็ไม่ได้คิดทำลายเฟอร์รี่ เฟอร์รี่ก็อยู่ไป นะครับอ่าเช่นทางนี้เท่าไหร่ตอนนี้ห้าร้อยกว่าคันหนึ่ง อันนี้ก็ขึ้นไปแปดร้อยอย่างนี้เป็นมุมมองของผมส่วนตัว ว่าต้องเป็นอย่างนี้ เพราะเราต้องเอาราคาเป็นตัวเบรก แต่ เฉพาะ resident หมายถึงคนสมุยและคนขนอมนะเราไม่ได้แพง ไม่แพงนะครับแต่ที่แพงในที่นี้ไปถึงว่าคนต่างถิ่น คือพอติดอำเภอนครสุราษฎร์อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนี่ก็ถือว่านอกเขตไม่ใช่ resident แล้วนะสุราษฎร์ไม่ใช่ resident นะครับ resident จริงคืออำเภอขนอม และอำเภอเกาะสมุย และก็สามปีขึ้นไปนะ รถกี่คันคุณไม่ต้องไปจดทะเบียนนะ ถ้าซื้อใหม่มาไม่จดทะเบียนไม่ไม่ถึงนั่นนะครับยังถือเข้าไปอีกประเภทอีกทันที นะครับก็นี่คือมุมมองในการบริหารซึ่งปกติก็ไม่ได้เข้ามาคุยมาอะไรเพราะว่าเราต้องคุยถึงความจำเป็นอื่นอย่างเช่นสมุยขาดน้ำอย่างเงี้ยมามีสะพานแล้วน้ำสะดวกไหม อินฟราสตรักเจอร์ไฟฟ้าสะดวกไหม และสิ่งเหล่านี้มันเป็นความจำเป็นกับชีวิตไหมครับ น่าถามดิ แล้วมุมมองไหน ค่าใช้จ่ายถูกหมดอาหารถูกหมดอะไรแล้วไม่ดีเหรอครับ อย่างอื่นเรื่องจราจรเราบริหารได้ เราก็ต้องมาคุยกันเรื่องภาคบริหารก็คุยได้ และผมก็ไม่ได้ไว้ว่าร้ายว่า คนที่พูดเห็นต่างจากผมเรื่องจราจรแล้วผิด เป็นมุมมองที่ดีแต่วันนี้ผมจะมาชี้แจงให้ฟังสักทีเพราะว่าประเด็นนี้ผมไม่ค่อยได้คุยนะครับแต่ก็จะชี้แจงด้วยเหตุและด้วยผลนะครับขอบคุณครับ